บี หนึ่งด้านในเลยค่ะ เป็นฮาลาล
คุณผู้ชมค่ะตรงที่ที่ห้องอาหารมโนราทองของภูเก็ตแฟนตาซีมี สี่พัน ที่นั่งเนี่ยเขามีแบบฮาลาลด้วยสำหรับคนที่อิสลามเนี่ยเขากินแล้วเขาจะสบายใจมั่นใจได้เต็มที่เดี๋ยวเราไปดูอาหารที่มีฮาลาลกันค่ะอันนี้สำหรับคนมีฮาลาลมีห้องมาให้ละหมาดด้วยใช่ไหม เออ นี่ไงเขาเขียนไว้นี่เลยมุสลิมฟู้ดฮาลาล นี่ค่ะ โอ้โหยิ่งกว่าอยู่ในสวรรค์ห้องมโนราทองค่ะมาชมการแสดงพร้อมกับบัตรนะคะ สองพันสองร้อย ไม่กินก็ได้ก็หักออกไปสี่ร้อยบาทนะคะเขาจะมีโซนโซนนี่ค่ะเดี๋ยวมาดูนี่ค่ะ นี่ค่ะเขาจะมีโอ้โหน่ากินมากไก่ปลากระหล่ำปีไก่ แล้วก็ ไก่ทอดเป็นไฟรายนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะสวัสดีค่ะนี่ค่ะแกงข้าวหมกเป็นแบบฮาลาลแล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็นผลไม้ขนมหวานส่วนอันนี้ก็เป็นสลัดขนมปังนะคะ ทำสะอาดสะอ้านน่ากินมากเลย
ฮาลาลจะได้มี certificate ของฮาลาล
บัดดี้ค่ะ
อันนี้จะเป็นแกงจืดหัวไชเท้าแล้วก็ซุปข้าวโพด
คือ คือได้รับอะไรนะ
อ่าเครื่อง
certificate ก็คือ
เครื่องหมายฮาลาล
เครื่องหมายฮาลาลค่ะได้รับเนี่ยมาเลยคุณผู้ชมโอ้โห สุดยอดเลยอ่ะคือแบบคุณผินเอาทางโน้นบ้างจะได้ไม่เป็นรบกวนแขกเขา คุณผินคิ้วขชากับคุณกิติกรคิ้วขชาเขาเขาใส่ใจค่ะเขาใส่ใจเรื่องละเอียดที่ว่า คน มุสลิมนะเขาจะเคร่งครัดเรื่องการรับประทานอาหาร ก็จัดจัดเป็นที่เลยให้แบบสบายใจมากินแล้วสบายใจเลย โอ้โหยิ่งใหญ่ค่ะแต่วันนี้ฉันฉันจะเป็นไฮโซฉันจะเป็นนางฟ้าเพราะฉันจะได้ไปกินที่หรูที่สุดในโลกตรงโน้นค่ะ เพราะว่ากินตรงโน้นมีสิทธิ์มาตักข้างนอกค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเพิ่มอีกพันห้าร้อยห้าสิบ ซีซีฟู้ดบุฟเฟ่คือเพิ่มพันร้อยห้าร้อยห้าสิบถ้าคุณไปกินกินในห้างคุณต้องจ่ายเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา ไปเลยลูกลืมตา สวัสดีค่ะวันนี้มาที่ห้องอาหารภัตตาคารมโนราทอง
ห้องนี้ห้องสุริยมาศ
สุอะไรนะลูก
สุริยมาศ
สุวิยามาศ
สุริ
สุริยามาศ ซีฟู้ดก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราซื้อบัตรเข้ามา สองพันสองร้อย เนี่ยได้กินโรงอาหารมโรตาทองภัตตาคารมโรทามโนราทอง สี่พัน ที่นั่งในราคารวมค่าชมการแสดง สองพันสองร้อย บาทแต่ถ้าจะมากินตรงนี้สุริ
ยามา
สุริยามาศก็คือหมายความว่าคุณจะสั่งอาหารซีฟู้ดอะไรก็ได้นะคะแต่ต้องเพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทแต่ว่าถ้าเกิดจะดื่มค็อกเทลเพิ่มหกร้อยห้าสิบแต่ถ้าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็แล้วแต่สั่งอะไรใช่ไหมคะคือแยกต่างหากนะคะอันนี้เนี่ยเป็น noodle คือแบบเรากินในห้องนี้นะคะ ที่ว่าเพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เราสามารถตักอาหารข้างนอกมากินข้างในนี้ได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นลูกชิ้น noodle ของอันนี้เป็นน้ำซุป อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แต่อันนี้ที่ Amazing คือฉันนึกว่าเป็นวิตามิน มาถึงเข้าเทน้ำใส่ คือผ้าเช็ดมือ
ผ้าเช็ดมือค่ะ
ไหนสาธิตหน่อยเซคุณแม่ไม่ใช่ไฮโซใช้ไม่เป็นนางฟ้ามาสาธิตหน่อย ฉันใช้ไม่เป็นฉันไม่ใช่ไฮโซจ้ะเธอ ใช้ยังไงจ๊ะเธอจ๋า
แม่ จับแล้วก็คลี่ลงได้เลย
อ๋อจับละขี้คือเช็ดมือก่อนกินอาหารเพื่อความสะอาดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีซีฟู้ดเราอาจจะต้องใช้มือหยิบใช้อะไรอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ คือตอนแรกฉันนึกว่าวิตามินมันเป็นเม็ดๆค่ะ แล้วพอเขาหยอดน้ำลงไปมันเป็นอันนี้เลยค่ะ คุณผู้ชม เกิดมาจากหกสิบหกปีเพิ่งเห็นนี่แหละค่ะ <laughs> เพราะฉันไม่ใช่ไฮโซ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าอ่ะแล้วฉันวางตัวนี้ได้แม่ฉันไม่ใช่ไฮโซอ่ะ <laughs> นี่ค่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงอุ้ยน้ำลายสอ น้ำลายสอค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขานี่สะอาดที่สุดในโลก มิชลินต้องเข้า เปิดมา ยี่สิบหก ปีนะคะ คุณผู้ชมเจ้าค่ะภูเก็ตแฟนตาซีอยู่ที่หาดกำมะลา จังหวัดภูเก็ตประเทศไทยค่ะ คุณผู้ชมเจ้าค่ะ เนี่ย
ขออนุญาตเสิร์ฟบาร์บีคิวนะคะ
ค่ะ มาเลยค่ะ นี่ค่ะ แม่ขอเติมพริกหน่อย เพราะแม่ชอบกินพริก โอ้โห นี่นี่เมนูอะไรคะลูกคะ
เป็นกุ้งบาร์บีคิวค่ะ
คือคุณเพิ่มพันห้าร้อยห้าสิบนะ ได้กินแบบนี้เนี่ย สั่งยังไงก็ได้ใช่ไหม มีจำกัดจำนวนไหมคะคุณขา
สั่งได้ไม่อั้นเลยค่ะ
เหรอคะ คือว่าถ้าไปกินที่ตามห้างเราไม่ต้องไปบอกยี่ห้อเขานะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ที่มีอยู่แบรนด์นึงแต่แม่ไม่โฆษณาให้เขานะคะ เดี๋ยวทำให้มันรวยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมลูกชิ้นยักษ์นี่ค่ะ นี่ลูกชิ้นปลายักษ์ อันนี้น้ำจิ้มจิ้มเหรอลูก อุ้ยอร่อยอ่ะ คุณผู้ชมคือเด้งมากเลยอ่ะ อือหือ นี่นี่เขากินเนื้อเขาเป็นอิสลาม อ่ะ อันนี้ของหนูลูกอ่ะ กินเลยลูกละอ่ะ กินเลย อืม แล้วก็ Amazing นี่คือที่ใส่กระดาษ นี่ค่ะ คุณผู้ชมดูเลย เมื่อกี้มาแม่ตกใจเลยอ่ะ คือเรามานั่งตรงเนี้ย เรามีความรู้สึกว่าฉันคือไฮโซนะ แต่มันเรียกฉันว่าไฮโซเก๊นะ <laughs> ฉันขอเป็นไฮโซทุกวันหนึ่ง ด้วยเพิ่มพันห้าร้อยห้าสิบแต่เธอได้เป็นไฮโซเลยนะ นี่คุณผู้ชม อร่อยมาก เดี๋ยวลองซดน้ำแกงนี่ โอ้โห
ขออนุญาตเสิร์ฟหอยแมลงภู่
อร่อยมากค่ะ รางวัลมิชลินต้องเข้าแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมากพี่เอาไปเลยค่ะ นี่ค่ะ คุณผู้ชมเจ้าค่ะ อันนี้คือน้ำจิ้มที่จิ้มใช่ไหมเจ้าคะ
ค่ะ
เขาใช้แบบเกรดพรีเมียมนะ นี่โลเป็นพันนะ
พรีเมียมเลยค่ะใช่
โลเป็นพันเพราะฉันเคยซื้ออยู่ อันนี้กุ้งเมนูเมนูกุ้งนี่อะไรคะ
เป็นเมนูกุ้งบาร์บีคิวค่ะ
คือแบบดูแล้วสดมากเลย แล้วฉันมีจานให้ฉันใส่เศษกุ้งไหมเดี๋ยวเขาคนดูเขาว่าฉันน่ะซกมกค่ะ วันนี้ขอเป็นไฮโซวันนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเรียกฉันไฮโซเกนะจ๊ะ <laughs> พันห้าร้อยห้าสิบก็เป็นไฮโซได้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา นี่ค่ะ โอ้โหสุดยอดกุ้งตัวใหญ่ๆอันนี้เรียกว่ากุ้งอะไรคะคุณคุณลูก กุ้งอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจิ้ม
ลายเสือค่ะ
กุ้งลายเสือค่ะน้ำจิ้มมีสี่ชนิดนะคะอันนี้คือซีฟู้ดอันนี้คือ
แล้วก็เป็น
บ๊วยกอ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ
เป็น นิบค่ะใส่กระเทียมแล้วก็ oil ค่ะ
อ๋อแล้วนี่คืออะไร
แล้วก็อันนี้เป็นบาร์บีคิวค่ะ
อืม
อันนี้จะเป็นซอสต้มยำค่ะ
อืม
หมูแดงหมูกรอบค่ะ
อืม
นี่นะคะ
คุณผู้ชมค่ะ แค่กุ้งจานนี้จานเดียวถ้าเราไปกินนะ ก็พันหนึ่งแล้วนะเพราะว่ามันเป็นกุ้งแบบตัวเท่าฝ่ามือแล้วเด้งและสดมากเลยอ่ะ คือถ้าไปกินนะแต่ไปสั่งแบบ à la carte นี่พันหนึ่งแล้วนะแล้วหมูแดงนี่ถ้าเราไปกินตามภัตตาคารอ่ะ จานนี้เขาขายสองร้อยนะพี่ สองร้อยนะหมูกรอบจานนี้เขาขายสามร้อยนะ เนี่ยดูสิ อืมสุดยอดอะไรลูก
ย่างค่ะ
อืม อาหารเร็วด้วยนะ
ใช่
อาหารเร็วด้วยค่ะไม่ต้องกลัวว่าโอ้โหสั่งมาแล้วเมื่อไหร่จะได้กิน แล้วซีฟู้ดเขาสดมาก คือสดจริงๆอ่ะมิชลินต้องเข้าอ่ะจริงๆคุณผู้ชมแล้วหมูแดงนี่เขาหั่นมาเนี่ยชิ้นใหญ่ๆนะ
อย่างนึงนะคะผัดผงกะหรี่ค่ะ
อืม โอ้โห ได้ได้ได้ลูก หมูแดงอร่อยมากคุณผู้ชม
นี่ค่ะ
อันนี้ออกไปเลยปรุงพริกออกไปลูกมันจะได้ไม่เกะกะนะที่ เนี่ยปรุงพริก หมูแดงอร่อยมาก อันนี้เป็นขิง หมูแดงเขาอร่อยมากเขาหั่นชิ้นใหญ่ๆอ่ะ อืม นี่นี่หมูกรอบแล้วมีอันเนี้ยคุณผู้ชมน้ำราด อืม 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 อร่อยมาก พูดไปแล้วเดี๋ยวอาร์ตพศุตม์ก็โกรธ คุณชายหมูกรอบอะสู้นี่ไม่ได้นะเธอ จะรู้จักคุณชายหมูกรอบไหม อาร์ตพศุตม์จะโกรธแม่นะลูกมา มาขโมยกินมากินเลยมากินแล้วแล้วไปขโมยสูตรไปทำ <laughs> อร่อยจริง โอ้ย มีความสุขเดี๋ยวดูสิ ปูผัดผงกะหรี่ที่นี่ เนี่ยดูสิ โอ้โหคุณผู้ชม ฉันขอใช้มือเลยค่ะ <laughs> อย่าว่าฉันเป็นไฮโซเก๊นะคะฉันก็อยากเป็นไฮโซค่ะ อืมอืม โอ้ยเลอะไปหมดแล้วเลอะไปหมดแล้วค่ะ อืม อืม สุด อร่อยมาก คือจะบอกคุณผู้ชมว่าปูสดมากค่ะคุณส่งกระดาษให้แม่หน่อย คุณผู้ชมเจ้าขาปูเขาสดมากฉันยังไม่กล้าหยิบอะไรกลัวของเธอแตกเลยจ้ะเดี๋ยวฉันไม่มีปัญญาชดใช้นะจ๊ะ คือจะบอกว่าอร่อยมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดเขา มิชลินจ๋าเธอมากินหน่อยจ้ะเธอต้องแจกมิชลินปีต่อปีเลยนะจ๊ะเธอ เดี๋ยวจะดูปลาหมึกนะคะปกติเนี่ยคุณแม่ไม่ค่อยกินปลาหมึกนะแต่จะลองจิ้มดูซิว่าเป็นยังไง กินกับซีฟู้ดนี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ อืม มันเด้งมันสดไม่มีกลิ่นคาวเลยอ่ะ มิชลินต้องเข้าบอกคำเดียวเลยมิชลินต้องเข้า อืมมันเด้งมันกรึบกรึบกรึบอ่ะ มาอีกแล้วนี่ไงฮะให้คุณผู้ชมดูเนี่ย แล้วเธอลองเทน้ำให้คุณผู้ชมดูฉันเกิดมาหกสิบหกปีก็เพิ่งเห็นครั้งนี้เนี่ย มันเป็น Amazing คุณผู้ชม ฉันนึกไม่ถึงเลยว่าคุณผินคิวชาเขาจะเก่งอย่างเงี้ยลูกเขากิตกรอ่ะ ฉันประติมากรรมก็เก่งแล้วยังมาอาหารยังอร่อยอ่ะ สุดยอดแต่คนคนนี้เก่งมากอ่ะ โอ้ยไม่รู้จะสาธยายยังไงอ่ะตอนนี้แม่หนู ซีฟู้ดเขาว่าสะอาดอร่อยน้ำจิ้มอร่อยมากนี่อย่างนี้เลย นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา นี่ค่ะ อืม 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 นี่ดูเลยค่ะดูเลยค่ะคุณผู้ชม <laughs> ดูสิคะ ตอนแรกฉันนึกว่าวิตามิน แล้วก็คุณคุณคุณผู้หญิงเขาสอนบอกหยิบอย่างนี้ค่ะ เพราะเรากินซีฟู้ดเราต้องใช้มือแกะ มือเราจะสกปรกไม่รู้จับอะไรมาอะไรที่นี่เขาสะอาด นะฮะ มิชลินต้องเข้ามาให้ได้นะคะห้องอาหารมโนราทองของแฟนภูเก็ตแฟนตาซี อ่าวหาดกำมะราจังหวัดภูเก็ตประเทศไทยบัตรใบละ สองพันสองร้อย จัดเฉพาะวันศุกร์วันอาทิตย์และ วันอังคารเริ่มตั้งแต่ห้าโมงครึ่ง ถึงห้าทุ่มครึ่งนะคะแล้วก็ชมการแสดงมีโรงละครที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็ชม ประติมากรรมทั้งหมดถ้าอยากกินนี้กินซีฟู้ดแบบนี้ยังมีอีกเยอะนะแม่สั่งแค่นี้ก่อนเพราะว่ากินไม่หมดเดี๋ยวเขาปรับ ปรับไม่เธอ ไม่ปรับด้วยเหรอคะห่อกลับบ้านได้ไหมแอบแอบแบบว่าเสียดายอย่างเงี้ยแล้วฉันเอาถุงมาแล้วใส่ใส่ใส่ได้ไหม จับไหมตำรวจจับไหม อุ้ยฉันลืมไปฉันเอาไปเช็ดปากเลยเนี่ย ดูจะเนี่ยก็ฉันเป็นไฮโซเกย์ไงแต่วันนี้วาสนาดีได้มากินตรงเนี้ยขอเป็นไฮโซสักวันนะจ๊ะอยากไปไฮโซอย่างฉันเธอก็มาเลย ภูเก็ตแฟนตาซีอ่าวกำมะลาจังหวัดภูเก็ตประเทศไทยห้าโมงครึ่งถึง ห้าทุ่มครึ่งบัตรใบละ สองพันสองร้อย แล้วอยากกินอย่างนี้ไม่อั้นเนี่ยเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เท่านั้นเธอก็สั่งได้ตามใจชอบเลยแล้วอร่อยที่สุดในโลกมิชลินต้องเข้านะคะที่ห้องนี้เรียกว่าอะไรนะลูก สุริยามาศและดูบรรยากาศตะก้องแพนไปค่ะวันนี้ขอไปไฮโซหนึ่งวันนะคะรักนะ พันห้าร้อยห้าสิบจ่ายไป เป็นไฮโซแต่ว่า ไม่มีใครเห็นนะคะเอาถุงมาจากบ้าน มันเสียดายอ่ะ ใส่กลับบ้านไปเลย นี่นี่นี่ใส่กลับบ้านไปเลยค่ะใส่กลับบ้านไปเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะฮะใครมาใครมาไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นใส่ไปเลยค่ะใส่ไปเลยค่ะของแพงๆนี่เห็นที่ไหนเรานี่นี่นี่หยิบใส่ไปเลยหยิบใส่ไปเลยค่ะหยิบใส่ไปเลยค่ะโอ้ยเสียดายนี่กุ้งตัวนึงตั้งเท่าไหร่ อีตะกุ้งมึงกิน มันอุตส่าห์เหลือกุ้งตัวนึงอะเสียดาย นี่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  อืม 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 โอ้ย อืม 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 ไม่มีใครเห็น <laughs> ไม่มีใครเห็นเอาหมดเลยค่ะ อุ้ย <laughs> เอาหมดไม่จิ้มฟันก็เอาค่ะคุณผู้ชม <laughs> พันห้าร้อยห้าสิบแต่กล้องสองคนสามมันกว่า เอาให้หมดเอาให้หมดไม่จิ้มฟันก็เอาให้หมด <laughs> ทิชชู่ก็เอาเอาไปใช้ที่บ้าน นี่ฉันเอาถุงมาฉันเอาถุงมาใส่ <laughs> โอ้ยอร่อยมากไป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 ตะกล้องไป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 